เข้าถึงคู่เจรจา แต่สิ่งหนึ่งนะสำหรับนักแก้ปัญหาก็คือไปมุ่งประเด็นของปัญหามากเกินไป และใช้เวลายาวนานมาก ในการแก้ปัญหาซึ่งบางทีมัน too late หรือมันสายเกินไป เราต้องปรับแก้เรื่องนี้ มีข้อมูลเต็มไปหมด ถ้าข้อมูลไม่พอไม่ตัดสินใจ ถ้าข้อมูลไม่พอไม่เจรจา แล้วมันมันช้าเกินไปสำหรับการแก้ไข เราเองคงจำเป็นที่ต้องมีทักษะการเจรจาทั้ง ห้า รูปแบบให้อยู่ในกายของนักเจรจาให้ได้นะนักเจรจาที่ดีต้องมีคุณสมบัติทั้ง ห้า รูปแบบให้อยู่ในกายของเราให้ได้ เราจะเป็นนักเจรจาต่อรอง เป็นนักโน้มน้าวใจ หรือเป็นล็อบบี้ยิสต์เราต้องมีคุณสมบัติทั้งสิ้น ห้า ประการนี้นะคราวนี้ถามตัวท่านเองว่าตัวท่านเองตอนนี้มีจุดเด่นอะไร และมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้าง มีสิ่งนะครับ จุดที่เป็นจุดเด่นอะไร มีอะไรที่เป็นจุดอ่อน และจุดอ่อนจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไร สามประการนะครับ อ่ะ ตบมือทุกท่านด้วยครับ